ลวดเชื่อมติดแก้ไขได้อย่างไร ผมได้รับคอมเมนต์นี้มาจากวิดีโอที่ผมทำงาน ดี ไอ วาย แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นว่าผมกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ จึงได้ถามคำถามนี้มาจากประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวกับงานเชื่อมของผม พบว่าการที่ลวดเชื่อมติดเหล็กนั้น มีหลายสาเหตุนะครับ เป็นต้นว่ากระแสไฟที่ท่านใช้อ่อนเกินไป ท่านลองเพิ่มกระแสไฟขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับและลองเชื่อมใหม่แต่อย่ามากนะครับ เพราะว่ากระแสไฟที่มากมันอาจจะทำให้เหล็กนั้นละลายกระจายจนทำให้เนื้อเหล็กทะลุได้ ข้อต่อมาก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าอุปกรณ์งานเชื่อมของท่านที่เป็นเครื่องเชื่อมสายเชื่อม ปากคีบสายกาว มีปัญหาไฟเดินไม่สะดวก และทำให้ ไฟที่ออกมาที่ปลายลวดเชื่อมมันต่ำเกินไป จึงทำให้ดูดติดประการที่สามอาจจะเกิดจากช่วงจังหวะที่ท่านตวัดลวดเชื่อม หรือว่าท่านจุดลวดเชื่อมเนี่ยท่านกะแรงไม่พอ แล้วมันทำให้ลวดเชื่อมติดก็เป็นไปได้นะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเกิดจากตัวลวดเชื่อมเองก็ได้ครับ ลวดเชื่อมอาจจะคุณภาพต่ำไม่ได้มาตรฐาน และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าลวดเชื่อมนั้นมีมาตรฐานมีคุณภาพ เอาง่ายๆเลยครับ ท่านดูที่ ที่กล่องนะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็น kobelco rb-26 ท่านพลิกดูด้านข้างนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของมอกและมีหมายเลขมอกกำกับนะครับ โดยยี่ห้อนี้ได้รับมาตรฐานมอก สี่สิบเก้า สองห้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นมอกเวอร์ชั่นล่าสุดในปัจจุบัน การที่ลวดเชื่อมได้รับมาตรฐานมอกนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะนั่นหมายถึงได้ผ่านการตรวจสอบส่วนผสมการผลิตรวมทั้งคุณภาพของสินค้า เมื่อเวลานำมาใช้แนวเชื่อมก็จะเกิดความแข็งแรง และรวมทั้งความปลอดภัยของผู้ใช้งานอีกด้วยนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลวดเชื่อมแต่ละยี่ห้อนั้นได้ผ่านการรับรองมาตรฐานมอกท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ดังนี้ เปิดแอปที่สามารถอ่าน คิว อาร์ Code ได้นะ นี่ผมเปิด ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี่ มีลิงก์ปรากฏขึ้นด้านบน ผมคลิกด้านบนนี่ มันก็จะเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้านี้จะเขียนว่าสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ที ไอ เอส ไอ ข้อมูลผู้ได้รับอนุญาต คือเลขทะเบียนนิติบุคคล ชื่อสถานประกอบการบริษัท thaikobelco เวลดิ้งจำกัด รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ลวดเชื่อมไฟฟ้ามีสารพอกหุ้ม แล้วก็มีชื่อโมเดล มีหมายเลขใบอนุญาตเลขที่ต่างๆ แล้วก็มีข้อความ ที่เกี่ยวกับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ มีเว็บไซต์ สินค้าที่เป็นของแท้นั้นจะมีองค์ประกอบทางเคมีที่ถูกต้องแม่นยำสม่ำเสมอ ส่งผลให้เมื่อนำลวดเชื่อมไปใช้งานจะทำให้ลวดเชื่อมละลายอย่างสม่ำเสมอ ฟลักซ์จะแตกตัวออกมาพร้อมๆกับการเชื่อมไม่แตกตัวออกมามากเกินไปจนเหลือแค่ปลายแกนเหล็ก ซึ่งเป็นสาเหตุของลวดเชื่อมติด อาการลวดติดในขณะเริ่มเชื่อมจึงน้อยลง สแลกแยกชั้นออกมาจากแนวเชื่อมได้ง่าย ไม่มีการตกค้างอยู่ภายใน ไม่เป็นรูพรุนหรือตามด จะทบทวนให้ท่านผู้ชมได้ทราบสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกตรวจเช็คว่าเครื่องเชื่อมนั้นอยู่ในสภาพดี สายเชื่อมข้อต่อปากคีบอยู่ในสภาพดีไม่มีหลุดหลวม ใช้ลวดเชื่อมที่มีมาตรฐานมีมอกรับรอง ลวดเชื่อมจะต้องอยู่ในสภาพแห้งไม่เปียกชื้น ปรับกระแสไฟเชื่อมให้เหมาะสมกับขนาดของลวดเชื่อม เราสามารถอ้างอิงข้อมูลที่อยู่บนกล่องลวดเชื่อมได้นะครับ อย่างลวดเชื่อมรุ่นนี้กระแสไฟที่ต้องการก็คือ สี่สิบห้า จนถึง เก้าสิบห้า แอมป์แต่นี่เป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ เวลาใช้จริงมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วย เช่นความยาวของสาย ความหนาของชิ้นงาน อุณหภูมิของชิ้นงาน เป็นต้น ชิ้นงานที่นำมาเชื่อมจะต้องมีความสะอาด ไม่มีขี้ฝุ่น ไม่มีคราบจาระบี หรือขี้สนิม ถ้ามีก็ให้ขัดออก หากปลายลวดเชื่อมมีการกระเทาะจนฟลักหลุดแตกออก ให้นำลวดเชื่อมไปเขี่ยกับจุดอื่น เพื่อให้ลวดเชื่อมละลายจนถึงจุดที่มีฟลักซ์ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเชื่อมเหล็กได้โดยที่ลวดเชื่อมไม่ติดกับเหล็กอีกแล้วครับ จากประสบการณ์ของผมที่ผมเคยใช้ลวดเชื่อม kobelco rb-26 ผมพบว่าลวดเชื่อมยี่ห้อนี้มีควันน้อย เมื่อมีควันน้อย ผลกระทบต่อสุขภาพช่างเชื่อม เช่นแสบตาแสบจมูกก็น้อยลงไปด้วย สะเก็ดไฟขณะที่เชื่อมน้อย สังเกตเห็นบ่อละลายได้ชัดเจน สามารถควบคุมแนวเชื่อมได้ดีกว่า สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับงานเชื่อม ผมมีแหล่งข้อมูลดีๆให้ท่านเข้าไปค้นหา โดยเข้าไปติดตามที่เพจไทย kobelco Welding ทางเพจมีข้อมูลใหม่ๆให้เรียนรู้และอัปเดตอยู่ตลอดเวลา และอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ข้อมูลต่างๆ Line Official ไทย kobelco Welding มีลิงก์อยู่ในช่อง Description ของวิดีโอนี้ครับ หวังว่าวิดีโอวันนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ